เราก็จะเห็นว่าการตอบคำถามการ
ไม่ชัดไม่อะไรเลยแต่ไม่ได้ยิน
อย่าเพิ่งนะครับ อย่าดัน
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่าดันนะครับ อย่าดันนะครับ ให้นักข่าวทำงานก่อนนะครับ
ให้นักข่าวทำงานก่อน
ให้นักข่าวทำงานก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ
คือได้ยินคำถามไม่ชัดทั้งหมดแต่เข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าแรงใช่ไหมครับคือเรื่องนี้เวลาเราพูดเรื่องค่าแรงเนี่ยเราต้องพูดกันให้ครบทั้งระบบเนาะไม่ได้พูดแค่ค่าแรงอย่างเดียวมันมีเรื่องของค่าแรงแล้วก็เรื่องของสิทธิค่าแรงรวมถึงการดูแล SME ไปในตัวนะครับบางทีเวลาเราคุยเนี่ยคุยแต่แค่เหรียญด้านค่าแรงอย่างเดียวแต่ไม่ได้คุยเรื่องแพ็กเกจที่ช่วยเหลือ SME ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีนะครับจาก 20 เหลือ 15 จาก 15 เหลือ 10 ไม่ได้พูดกันเรื่องหวยใบเสร็จไม่ได้พูดกันเรื่องช่วยประกันสังคมในช่วง 6 เดือนแรกไม่ได้ช่วยพูดคุยกันว่าถ้าเกิดมันมีผลกระทบจากค่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสามารถหักภาษีได้2เท่าใน2ปีแรกแล้วก็รวมถึงการศึกษามาตรการตอนที่มีการขึ้นมาตอนปี 56 ด้วยนะครับที่จะทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็การดูแลพี่น้องแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นยังยืนยันนะครับว่าถ้าเราเอาตัวเลขมาดูไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ดีหรือค่าเงินเฟ้อก็ดีหรือผลิตภาพของพี่น้องแรงงานในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาก็ดีตัวเลขที่เหมาะสมอยู่ที่ 450 คราวนี้ก็ต้องเดินหน้านะครับในการพบปะพูดคุยอย่างที่เราไปพบกับที่สภาอูฐมาแล้วนะครับแล้วก็สภาอูฐในกลุ่มของเยาวชนมาแล้วก็เดี๋ยวจะเดินหน้าคุยกับหอการค้าแล้วก็สภานายจ้างต่อไปเพื่อที่จะให้เห็นภาพทั้งองค์คาพยพทั้งเหรียญทั้งสองด้านว่าการดูแล เรื่องแบบนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาครั้งอย่างนี้ให้เป็นครั้งสุดท้ายได้ยังไงเพราะต่อไปเนี่ยถ้าเราแก้ไขเรื่องของพรบแรงงานเนี่ยค่าแรงเนี่ยขึ้นอัตโนมัติทุกปีขึ้นตามค่าเงินเฟ้อหรือว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจหรือผลิตภาพของพี่น้องแรงงานเนี่ยก็จะเป็นไปตามอย่างที่คุณต้องการแล้วก็ขึ้นน้อยๆขึ้นบ่อยๆไม่ใช่ให้ขึ้นแบบนานๆทีขึ้นทีแบบนี้ไม่สามารถที่จะบริหารได้ทั้งแรงงานแล้วก็บริษัทด้วยครับ เราคงต้องพูดคุยกันนะครับแล้วก็ผมเห็นแต่ในข่าวแต่ยังไม่ได้เห็นว่าข้อกังวลใจคืออะไรบ้าง ผมคิดว่าในการที่จะเลือกประเทศใดเป็นฐานผลิตเนี่ยค่าแรงเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ก็คงไม่ใช่ทุกอย่างก็คงต้องเลือกดูว่าประเทศนั้นมีบุคลากรที่เข้มแข็งพร้อมไหมมีคอร์รัปชันเยอะไหมมีระบบภาษีอย่างไร มีแผนในการผลิตที่พอผลิตแล้วสามารถมีตลาดในประเทศเยอะพอไหม ส่งออกมีภาษีเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเคยคุยกับนักธุรกิจหรือว่านักลงทุนมาเนี่ยมันตั้ง 8-9 ปัจจัยเรื่องนี้คงเป็นเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นก็คงจะอย่างที่บอกคุยให้เป็นองค์คาพยพแหละ
วันนี้
ครับผมก็คิดว่ายังยืนยันได้เพราะว่าอย่างที่บอกพอเวลาคุยกันก็จะไปโฟกัสที่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะครับพี่น้องแรงงานเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องชั่วโมงการทำงานด้วยมันเป็นสิทธิในการรวมตัวด้วยมันเป็นเรื่องของแรงงานนอกระบบในระบบด้วยมันมากกว่าแค่ตัวเลข และในขณะเดียวกันพอในฝั่งของนักธุรกิจพอได้ฟังว่าอ๋อมันก็ไม่ใช่เป็นแค่ขึ้นค่าแรงอย่างเดียวมีแพ็กเกจร่วมหลายเรื่องอีก 7-8 แพ็กเกจในการที่จะช่วยเหลือเขาก็เริ่มที่จะทำความเข้าใจกันได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้คงมีเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่จะ จัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยก็จะเดินหน้าพูดคุยให้เกิดความเข้าใจทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยเป็นต้น
วันนี้คณะพูดคุยเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ครับพลเอกวัลลภเขามีการแถลงพร้อมที่จะส่งมอบงานให้กับรัฐบาลชุดใหม่ คุณพิธามีการวางแผนไหมว่าพรรคการเมืองไหนจะเป็นคนดูแลเรื่องนี้แล้วก็แนวทางในการพัฒนาสันติภาพชายแดนใต้จะมีแนวนโยบายอย่างไรครับ
อันนี้ผมคงต้องขอดูรายละเอียดก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดวันนี้ก็ 3-4 งานนะครับจากตั้งแต่ สภาอุดมาเรื่องของสุราก้าวหน้าแล้วก็มาถึงที่นี่ก็เลยยังไม่มีเวลาดูในรายละเอียดแต่ผมก็คิดว่าทางของส่วนของพรรคก้าวไกลนะครับมีคุณรอมฎอนแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครคนที่เคยเป็นอดีตผู้สมัครทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดูเรื่องพวกนี้อยู่นะครับว่าในการบริหารจัดการยังไงเราก็มีนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็คงจะดูว่าแผนที่จะต้องส่งมอบมานี่เป็นเรื่องในลักษณะแบบไหนแล้วก็อะไรต้องทำต่ออะไรต้องเปลี่ยนแปลงก็คงจะเป็นเรื่องแล้วก็คงไม่ได้อยู่แค่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อย่างที่บอกนั่นคือหน้าที่ของทีมเปลี่ยนผ่านอำนาจหรือว่าทีมไอ้ transition team ที่เคยได้พูดไปแล้วก็ดูเรื่องนี้อยู่ครับ
มีโอกาสเปลี่ยนหัวหน้าคณะพูดคุยเป็นพลเรือนไหมครับเพราะที่ผ่านมาเป็นทหารนั่งเป็นหัวหน้าหมดเลย
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นตั้งใจเป็นสิ่งที่ตั้งใจอยู่แล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ทดสอบทดสอบมาแล้วครับหัวหน้าเชิญครับเชิญครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงครับสมุทรปราการ ว่าปราการ ดีๆแตกแล้ว แตกไม่แตกไม่รู้8 เขตยกจังหวัด แล้ววันนี้ครับผมก็ต้องมา ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวสมุทรปราการครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของพี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณทุกคะแนน ทุกความไว้วางใจ ทุกโอกาส ที่ท่านให้กับพวกเราพรรคก้าวไกล ขอให้สัญญากับทุกท่านครับ ว่าพวกเราก้าวไกลสมุทรปราการ จะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ดัน ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการรวมตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันสังคมของพี่น้องแรงงานนอกระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิลาคลอด ทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมหลัก ไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไม่ว่าท่านจะอยู่ในแรงงานของหมอและพยาบาล ไม่ว่าท่านจะเป็นพี่แกร็บพี่ไลน์หรือพี่ลาล่ามูฟ พวกเราพรรคก้าวไกล เป็นพรรคที่มีปีกแรงงานเป็นของตนเอง พร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องแรงงานทั่วประเทศแน่นอนครับฟันธง
เข้าสมุทรปราการในวันนี้ครับโอ้ถึงมุมไหนแล้วมุมไหนแล้วมุมนี้เสียงมาหรือยัง เอามุมเสาธงมุม ขอบคุณนะครับขอบคุณการต้อนรับพวกเราในวันนี้ครับ และต่อจากนี้ไปจนกว่ารัฐบาลจะตั้งสำเร็จไม่ต้องห่วงนายกพิธาบอกตั้งสำเร็จอย่างแน่นอนขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่ง